เานี่ยอยู่ได้อะไรเลยสบายดีทานผู้ส้มตอนนี้พระสุกอยู่กับแทนพันไซหรือว่าแทนแดนฟุฟ้าเนาะเออมามาแต่ไสนี่มาแต่พงศลีมาแต่พงศลีอยู่เวียงนี่เฮ็ดอีหยังอ๋อตอนนี้กำลังศึกษาแล้วก็อับจอมห้องเพลงหนำเนาะโอ้เธอแสดงว่าเป็นนักห้องเนาะเดยเมแล้วมื่อสิบหรือมือสะบักลิ้นกำลังสิบเก้าเข้าสู่มือสิบเนาะอ๋อ้เคยผ่านการประกวดบ่ โดยแม่ล่ะพันกันประกวดมาสองสามเวทีเนาะเจ้าโอ้เวทียังเดออ่าจี๊เค็ตทองคันคำแล้วก็จำปามิวสิคโอ้ตอนนี้มีจากผลงานเพลงแล้วอ่าตอนนี้มีอยู่สามผลงานเพลงเด้อเพลงทำอีดเมนฮักเจ้าเนาะเป็นเพงลงลาวเนาะแล้วก็เพลงที่สองเป็นเพลงอ่าฟางฮางเป็นอ่าซัมยังเพลงผู้น้อยเนาะงฮองครูก,กับน้องดาวปลาไก่เซง็งทีเคสาวลาวเนาะและ้วก็เพลงที่สามก็คือเพลง เหงานคนไกลบ้านนอที่จะปล่อยในวันี้ฟังในเด้อโอเคนอท okay, ีบอาผลงานหลายเติบแล้วเนาะกำลังจะเป็นดาราพระเอกแล้วตอนนี้พาสุก,กับแทนคอนซายกับเท่าแทนเนาะยูทีคางเวียงแกนเซนเตอร์เนาะตอนนี้พวกเฮามาเฮ็ดอีหยังอยู่ในอุ้งงามยิวอันนี้เป็นพักสั้นเนะาะพักสัน้นยูทีคางเวียงแกนเซนเตอร์พวกเฮามาเฮ็ดอีหยังอยู่นี่มือน,นี่พาสุกบ่าเคยมาพักสั้นเคยไปแต่ปากสั้นเนาะฉะนั้นเขาไปเบิ่งน้วกันว่า เขาเฮ็ดอีหยังอยู่นี่มื้อนี้เจ้ามานําเท่าแทนเนาะเท่าแทนพามาเฮ็ดหยังเขาเฮ็ดอีหยังอยู่นี่เพิ่นอ่าเปิดตลาดนันย้อนยุกเนาะเป็นจังได้อะแทนก็ยังบ่ฮู้เอ้ยก็ยังบ่ฮู้เนาะเจ้าเคยเข้าบ่นี่เจ้าเคยเข้าบ่เคยเลยตื่นเต้นเนาะสนานพาสุขเขาไปเบิ่งนํากันว่ามันมีอีหยังแดอยู่หั่นไปดูกันเลยบด้ยังตอนนี้เอ้ยพาสุกับแทนเนาะก็กําลังเข้าไปในงานเนาะสุดท้ายบ่เฮาสุดท้าย คนนี้ได้๋ยวไหมจะติดก่อนเดี๋ยวๆได้เหรอคอนแทคสัมนืสแล้วสันผ้สในยามเป็นแฟนคลับเลยนะในคอนแทคสัมผัอ้วติดอันเดอรนี่ติดโควิดป่ะโควิดโอเคติดโควิดท่านผู้ชมติดโควิดเออผ่าสุก็ต้องติดแฮมเบอร์เกอร์โฆษณาแฮมเบอร์เกอร์มึงเขาโฆษณาแฮมเบอร์เกอร์ได้เยอะมัว นี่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 เาจะมุตะเลนี่คนทักลยนยามนยามคนยามทักเลยอือมีคนู้จักเลยเด้อเอ้ยพาสุกนี่ถือว่าด่งเนาะเลยนี่นตลง่เขาประตูจีนป่ะผู้คนหลคนหลคนไหลไปบ้งคนหลเห็นเด้อท่นือซุ่มคนหลคนหล

ผู blender, ้ชมทาพผู้ชมอันนี้มูมูมูแทนเองนะอันนี้นะมูแทนไปดีไส่กองเลยอันนี้เลยคไ่พดีปจับทอง

เป็นะได้เป็นจะไยเนเห็นเอ้ยพาซุเป็นจัะไดีใจนเนาะเห็นตัวแท้ด้วยเโอเค bố khao tốt nè cha bố nàng lung đơ tay ba nhàng bố nàng lung bay nàng นี่คือหยางนี่คือหยางมือเ <laughs> งินในฝันว่าเออที่อาหา โอ้